ตราบอื่นคีรีข้น ขาดสลายแลแม่ รักปหายตราบหายหกฟ้า สุริยันจันทรขจายจากโลก ไปลือ อย่าสิ้นล้างพับผ้า ภพพื้นผืนแผ่น โอ้แดนดินถิ่นนี้ พี่รัก สเน่หาใจนัก มิ่งแม้น สะพานสายรุ้งสลักรูนแอสการ์ด ลัดเลาะลู่สู่แคว้น ฟากฟ้าอันดามัน เขายอดทิวทอดท่าม เทือกบรรทัด แมกไม้โบกสะบัดสะพรึงพรั่น เมฆหมอกมิข้องขัด ขุนโขด เสียงโสตสัตว์ยาวสั้น กึกก้องนองเนือง รังรินธารสะท้าน ชลธี มัจฉาชีพวารี ขยับเยื้อง ป่าเขาเขียวขจีชอุ่มอก กุมมีนเมฆกระเดือง เหลืองระย้ายางผลัดใบ สายทางวางวรรคข้ามด้ามขวาน สายสัมพันธ์ยาวนานปักษ์ใต้ สายทุรกันดารผันเปลี่ยน สายใจพี่แนบใกล้ ชิดน้องสาวตรัง พับผ้า จึงตื่นเต้น ตุบตับ เหลือบหลักกิโลขยับ ละครั้ง คืนวัน ที่มันนับ รอพบ สบหน้าสาวเจ้าทั้ง ปริยิ้มพิมพ์ใจ ให้รักเป็นดังด้าว พับผ้า ผูกฟังอ่าวไทยอันดามันมั่นไว้ หนุ่มเลสาบสงขลามั่นรัก เทียบเทือกบรรทัดไทย ตราบฟ้า อวสาน